แน่น
เข้าสู่หัวใจ
หัวใจอ้าวแล้วถ้างูกัดที่แก้มเอาทำไงครับ
โอเค เอาเชือกรัดคอครับ
รัดคอให้แน่
สวัสดีครับวันนี้กับอีกหนึ่ง อี พี ของเราของข้าว
อี พี ที่เท่าไหร่แล้วครับ
อี พี เหรอเหมือนถ่ายเยอะเหมือนลงไปเยอะ อี พี ที่สามเอง
อี พี ที่สามครับ
ครับก็ อี พี ที่สามอยู่นะครับก็วันนี้กับข้าวแนวหน้านะครับรายการกับข้าวแนวหน้ากับช่องอะไรนะช่องอะไรเราช่อง
วุ่นวุ่นวัยรุ่น
ชายแดน Channel ครับก็อย่าลืมกด subscribe กดติดตามพวกเราด้วยนะครับก็วันนี้ อี พี ที่สาม
แขกรับเชิญคนนี้เป็นไงครับ
โอ้โหถูกใจพี่มากเลยอ้นคือ
number one เลย
number one ที่หนึ่งในใจเอาวางกันเถอะเอา
ที่หนึ่งในใจ
คือตั้งแต่เขาคนนี้มารายงานตัวนี่ คือคือท้าวความกันแขกรับเชิญท่านนี้นะที่จะมาเนี่ยนะตอนเขามารายงานตัวโอ้โหหนุ่มๆในค่ายนี่เกลียวกราว
เกี่ยวกาวเลย
พอเขาประกาศแต่งงานแค่นั้นแหละ
เป็นยังไงครับ
เรียบร้อยอกหักกันทั้งกองกับนี่
พี่ก็หนึ่งในนั้น
โอ้ผมหนักกว่าเพื่อน <laughs> เราเล่นพูดหัวกันไปนะครับก็วันนี้แขกรับเชิญของเราการันตีเรื่องหน้าตาแน่นอนเราระดับนางเอกเป็นตำรวจด้วย
โอ้
ระดับนางเอกเป็นตำรวจด้วย
เดี๋ยวเสียเวลาเลยไหมครับ
เจอเลยไหมล่ะครับเรียนเชิญครับตบมือสิจ้าสวัสดีครับต้นรายการเรามีแต่ดาวทั้งนั้นว่ะนี่สามดาวอีกแล้วนะครับก็
ได้ได้แล้ว
ผู้กองนะครับเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนครับเดี๋ยวให้แนะนำตัวนะ ครับผู้กองมีชื่อเสียงเรียงนามว่าอะไรครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อร้อยตำรวจเอกหญิงณัฐกานต์ เงินโนค่ะ ตำแหน่งผู้บังคับหมวดแพทย์ร้อยตชดสามสามหนึ่งกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สามสิบสามค่ะ
โอ้ถ้าแถมบชตชดนี่คือเต็มเลยนะพี่
ไม่ต้องก็ได้ยาวเกินไป
ครับก็ ชื่อชื่อเล่นชื่ออะไรครับผู้กอง
ชื่อเบนค่ะ
อ๋อก็
เป็นเป็น
ถ้าเป็นที่กองกับเราเรียกผู้กองน้องเบนนะ
ผู้กองน้องเบน
ครับก็ที่บอกว่าระดับนางเอกเขาเป็นนางเอก เอ็ม วี แน่นอน
นี่นางเอก เอ็ม วี อะไรครับ
อะไรวะเพลงอะไรวะเพลงอะไรวะ <laughs> ตอนเรียนนะครับหวังใจชายแดนนะครับก็เป็นเป็นซิงเกิลที่ท่านผู้กำกับได้ให้น้องๆเขาทำนะครับ
ได้ข่าวว่าพี่เป็นแรปด้วยไหมเปล่า
โอ้โหเป็นซิงเกิลครับโยจ่าอัน
ขอขอ ขอสักนิดนึงนะฮะขอสักนิด
โยจ่าอันนี่เดียวพอพอละ
พอแล้วครับโอเคพอแล้วนิดเดียวเดี๋ยวไปฟังกันเองครับ
อ่ะ <laughs> ไปฟังเองติดตามก็ได้นะครับก็หวังใจชายแดนนะครับก็ฝากไปฟังกันด้วยนะครับอีกอย่างหนึ่งตอนนี้เป็นผู้บังคับหมวดแพทย์นะครับกองก็ก่อนหน้าก่อนหน้านี้ไปทำอะไรอยู่ที่ไหนแบบแอบความสวยไว้ที่ไหนหรือเปล่า
เล่าประวัติหน่อยครับเล่าประวัติ
เออขอประวัติแบบย่อๆอ่ะฟังสังเกตนะครับ
พอสังเขป
ก็ก่อนหน้านี้ค่ะเอ่อตอนเรียนก็เรียนเป็นนักศึกษาพยาบาลที่วิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะคะ
โอ้โหพี่มาตำรวจ
แล้วก็ พอจบปีสี่นะคะ ก็ออกมาทำงานที่แรกก็คือโรงพยาบาลตำรวจเลยค่ะบรรจุ
โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจ
ค่ะบรรจุรับราชการได้เลยค่ะ
โอ้
ต่อครับ
ไม่ได้
<laughs> บรรจุรับราชการตำรวจที่โรงพยาบาลตำรวจนะคะเมื่อปี
เอาต่อต่อต่อ
สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
อืม
แล้วก็ทำงานที่โรงพยาบาลตำรวจได้ประมาณเกือบเกือบห้าปีค่ะแล้วก็พอดีว่าที่บ้านนะคะก็คือแบบพ่อกับแม่ก็คือไม่ไม่ไม่ค่อยสบายบ่อยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ค่อยมีเวลาให้ด้วยเพราะว่าพี่สาวก็เป็นพยาบาลเหมือนกันก็คือไม่ค่อยมีเวลาได้ดูแลพ่อกับแม่ค่ะ
ครับ อ๋อ อ๋อ เฮ้ยนี่มันตระกูลสาธารณสุขนี่หว่า
ค่ะก็ก็เลยอยาก
มีมีพี่น้อง มีพี่น้องกี่คน
มีพี่น้องกี่คนครับ
มี คนเดียวค่ะคือมีพี่สาวแล้วเราเป็นคนที่สอง
อ๋อรวมรวมเราด้วยเป็นสองคน
เป็นของอ้นใช่
อย่าบอกว่าเป็นคนกลางอ่ะ
โอเค
<laughs> ครับต่อเลยครับต่อเลยครับ
ค่ะก็เลยตัดสินใจที่จะย้ายแบบให้มาอยู่ใกล้บ้านกว่านี้หน่อยค่ะก็พยายามเขียนย้ายแล้วคือตอนนั้นก็อาจจะไม่ได้เข้าข้อบ่งชี้เนาะก็คือยังย้ายไม่ได้ค่ะก็เลยื
ครับผม อ ม
คิดว่าเออมัน
คุณสมบัติไม่ได้
มันไม่น่าไม่น่าไหวแล้วเพราะว่าเราก็ทำงานที่นั่นก็นานแล้วเราเหมือนร่างกายของพ่อแม่เราเนาะครอบครัวเราก็เป็นสิ่งสำคัญก็เลย
ครับ
ตัดสินใจคุยกับครอบครัวแล้วก็ลาออกค่ะแล้วก็
ลาออกจากพยาบาลตำรวจ
ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือ
เพราะมันมันก็ด้วย จากที่เราเรียนด้วยเหตุผลหลายเรื่องเนาะก็เรื่องครอบครัวที่บ้านนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะเป็นหลักค่ะ
อืม
ก็เลยลาออกมาแล้วก็เพื่อจริงๆอ่ะอยากย้ายมาอยู่ตชดตั้งนานแล้วค่ะอยากอยากมาตั้งแต่
อ๋อก็คือ
จบปีสี่
ขอโทษนะครับผู้กองคือ คือตอนที่ผู้กองจะย้ายออกจากโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็กล่าวว่าจะย้ายเข้ามาอยู่ตชดแหละเพราะว่าแถวบ้านผู้กองที่ที่ไหนนะที่น่าน
ใช่ค่ะ
อ่าก็มีกองร้อยตชดเหมือนกันก็คิดว่าอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
อยู่ใกล้บ้าน
อ๋อแต่ไม่เข้าไม่ไม่เข้ากันไข
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนตอนของตอนตอนที่น้องจบเนาะ
ครับ
ก็ทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็คือมีแค่เปิดรับสมัคร
อือฮึ
นักศึกษาพยาบาลตำรวจที่จบจากวิทยาลัยพยาบาลตำรวจยี่สิบ ตำแหน่งเท่านั้นเนาะที่จะได้บรรจุอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
ที่โรงพยาบาลตำรวจโดยที่ไม่ได้มีตชดมาเปิดรับสมัครเหมือนรุ่นพี่ก่อนๆอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อก็คือก่อนๆนี่มันอันนี้ได้อยู่
ก็ก็ ใช่ค่ะ แต่พอมารุ่นเราเนาะรุ่นเลขสี่นะคะ <laughs> รุ่นสี่สิบเอ็ดค่ะพยาบาลตำรวจรุ่น
อายุหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่ใช่ค่ะรุ่นรุ่นค่ะรุ่นพยาบาลค่ะก็จะไม่มีแล้วเราก็เลยอ้าวไม่เป็นไรก็ทำงานที่โรงพยาบาลตำรวจไปก่อนเนี้ยค่ะก็คิดว่าอีกหน่อยอาจจะมีโอกาสได้โยกย้ายบ้างแต่ก็คือมัน
อ๋อล้นล้นโอเคโอเคโอเค ครับ ได้ย้าย อืม
ก็ด้วยว่า
ไม่ ไม่เข้าเงื่อนไขหลายเรื่องหลายอย่าง
บุคเอ่อบุค ใช่ค่ะบุคลากรทางการแพทย์ก็
ลาออกมากเลย
มันมีน้อยเนาะเขาก็คงไม่อยากปล่อยแบบเท่า
อืม
หลัง
ไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
เออเข้าเข้าใจได้นะอ้นเนาะเพราะว่าเพราะว่าบุคลากร
ใช่
ของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยถือว่าก็เหมือนที่ผู้กองว่านะครับก็มีน้อยก็เขาก็เลยไม่อยากปล่อย
แล้วหลังจากลาออกแล้วเป็นไงต่อครับ
ตัดสินใจ
ก็
ข้าวโพดไหมทำไร่ข้าวโพดไหมอยู่น่านนะมันต้องทำไร่ข้าวโพดนะ
รอ ใช่ค่ะตอนนั้นก็ทำงานเป็นพยาบาลค่ะเป็นพยาบาลอยู่เอกชนโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งค่ะก็
อืม ครับ
happy ค่ะแบบได้มีประสบการณ์ที่ดีเพื่อนเพื่อน หัวหน้าอะไรก็น่ารักหมดจริงๆอยู่ทำงานมาทั้งรัฐบาลเนาะแล้วก็เอกชนถือว่าดีทุกที่ค่ะเพียงแต่ว่า
อืม
ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปแล้วแต่ความชอบของแต่ละบุคคลอย่างเงี้ยค่ะแต่อย่างเราอ่ะคือเรามองว่ามันยังไม่ตอบโจทย์กับชีวิตเรา
ครับ
เออเพราะว่าความฝันเราตั้งแต่แรกก็คือตชด
ครับ
มันยังมาไม่ได้ก็คืออ่ะคุยกับพ่อแม่ ก็คือรอรอสอบค่ะเพราะว่าตอนนั้น ติดยังเป็น
อ๋อคือ คือตัดสินใจกลับมาสอบอีกครั้งหนึ่งอย่างนี้เหรอ
ใช่ค่ะตอนตอนที่เป็นร้อยโทอะค่ะเคยไปสมัครสอบแล้วแล้วเขาบอกว่าให้แค่บุคคลทั่วไปแล้วเราไม่ได้ลาออกก็คือมันไม่ทันก็คือสอบสอบไม่ทันไม่เข้าตามเกณฑ์ของเขาเนาะ
โอ้โห อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
แล้วก็โอเครอสอบปีถัดไปรอสอบปีถัดไปก็คือ ตัดสินใจเลยว่ามันยังไงก็ไม่ทันค่ะเพราะว่าตอนที่เขาประกาศรับสมัครของตชดอะค่ะ
อืม ครับ
มันจะเป็นช่วงที่เราอะ มันลาออกไม่ทันอยู่แล้วพี่สามสิบวันทำการอ่ะเนาะอืม
อ๋อ ครับครับครับ
ก็เลยคุยกับพ่อกับแม่ว่าก็ไม่เป็นไรเพราะพ่อกับแม่ก็คือไม่ได้ซีเรียสว่าเออยศจะหายหรืออะไรอย่างนี้
อ๋อ คือไม่ได้ซีเรียสหรอกว่าลูกสาวจะจะมียศมีตำแหน่งหรือเปล่า
ใช่ ขอแบบ ใช่ขอขอแค่เราแบบได้ทำในสิ่งที่เราชอบแล้วเราก็บอกแล้วว่าถ้าสมมติมาอยู่มาอยู่ตชดอ่ะเราก็ได้ทำตามความฝันแล้วก็ยังมีเวลาที่จะแบบได้อยู่กับพ่อกับแม่มากขึ้นด้วยเพราะว่าระยะทาง
อืม อืม
จากที่ทำงานเนี้ยค่ะมันมันก็ใกล้ขึ้นกว่าตอนที่อยู่กรุงเทพ
ครับ
ประมาณนี้พอสอบ ก็คือสอบมาปีหกหกค่ะสองห้าหกหกก็คือได้สอบจริงจังละระหว่างที่เราทำงานอยู่เอกชนเนาะ พอเขาเปิดรับสมัครปุ๊บแล้วก็มาสอบเลย
ครับผม ครับ
บินไปกับแบบ <laughs> ถือว่าหลายรอบมากก็คือเสี่ยงมากจริงๆค่ะตอนนั้น
ลงทุนลงทุนหน่อย
ใช่
แต่แต่ที่จริงพูดถึงว่าอ้น เคสแบบผู้กองน้องเบนเนี่ยนะ แทบจะ เหมือนหวยวันที่หนึ่งนะ จริงๆหมายว่าเป็นตำรวจอยู่แล้วใช่ไหมลา
<laughs>
ลาออกตำรวจอืม
ออก แล้วกลับมาสอบตำรวจหรือติดอย่างเงี้ยแบบเปอร์เซ็นต์น้อยมากเลยถือว่าเป็นคนเก่งนะนี่
เออ เปอร์เซ็นต์น้อยมาก โอเคเปอร์เซ็นต์น้อยมาก
ใช่ไหม น้อยมากที่ที่ที่ว่าจริงๆนะผู้กอง คือแบบ
แต่สอบ
แม่ง
สอบทีเดียวก็ติดเลย
ครั้งเดียวติดเลย
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกครั้งเดียว
ค่ะ
โอ้โห
พี่พี่สอบกี่รอบครับสอบตำรวจ
รอบเดียวครับ
เฮ้ย
ก็อ่อนละอ่อน
รอบเดียวครับ
นี่ คนเก่งมารวมกันนะครับแต่ว่าเรียนจบที่ไหนนั่นหรอ
กฟหกครับผม
นี่
ไม่ต้องกฟหก
ก็โมครับผมนี่อันนี้ล่ะ
โอ้โห รุ่นพี่รุ่นน้องวิทยาลัยพยาบาลตำรวจค่ะ
อ๋อโอเคก็เก่งเก่งเหมือนกันเก่งทุกคน
อ๋อนะครับวันนี้ เก่งๆเหมือนกันนะครับก็สุดยอดนี้นะ แต่เรื่องการทำงาน เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วว่ากองแกทำได้หลายอย่างเหมือนที่บอกก็ทั้งเป็นนางเอก เอ็ม วี เนาะเป็นผบ.หมวดแพทย์
ผู้บังคับหมวด
แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมงานของพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวถึงบอกไงว่าช่องเราเนี่ยดันคนใกล้ตัวกัน
ดันคนใกล้ตัว
เอาคนใกล้ตัวก่อนนะครับก็ ก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้วสำหรับเรื่องการทำงานแต่เรื่องนี้ครับสำคัญมาก
เรื่องอะไรครับผม
ได้ข่าวว่าผู้กองแต่งงานแล้วเนี่ยครับ
ค่ะ
มีสามีแล้วแล้วทุกวันนี้ใครทำกับข้าวที่บ้าน
ส่วนใหญ่ก็ซื้อกินค่ะ
โอเค
ส่วนใหญ่ก็ฝากฝากเขากับเมียชาวบ้าน
อ่า
ก็ไม่เป็นไรนะครับวันนี้กับข้าวแนวหน้า
ต้องมาทำให้พวกผมกิน
ต้องมาทำให้พวกผมกินละ
โอเคค่ะ
เป็นครั้งแรกโอ้ก่อนสามีหรือเปล่าเนี่ย ก่อนสามีด้วย
เออทำบ่อยค่ะ
เรา
อ๋อทำบ่อยอยู่
เรา เรานี่ออฟไฟหรือเปล่าวะสามีเขายังไม่ทำให้กินเลยมันต้อง
ทำแล้วทำบ่อย
เออ
อ๋อ
เขา
ทำ
ทำแล้ว
บอกทำบ่อยอยู่
ทำทำบ่อยอยู่ถ้าช่วงวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าเรากับแฟนก็คือเป็นราชการทั้งคู่เนาะก็ก็ก็คือจันทร์ถึงศุกร์อ่ะจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่แล้วใช่ค่ะ
อ๋อ คือแฟนแฟนผู้กองก็รับราชการเหมือนกัน โอ้โห
ตายนะครับ
มันสม
คือถ้าเสาร์
อาหวังอาหวัง
กันแบบ
อาทิตย์
ตายแล้วนะอาหวัง
เอาหวัง เรียบร้อยนะครับ
อาหวัง
ไม่ต้องหวังแล้วนะครับเขามีสามีแล้วนะก็อย่างที่บอกไปตอนต้นรายการ
ไม่ต้องหวังแล้วนะครับ
เฮ้ยนี่นี่ที่ถามคือจะให้เจ้าตัวเขายืนยันเออ อย่า
มา
ไม่ได้ละ สวยระดับนางเอกเอ้าเรียนเก่งขนาดนี้ใครจะไปปล่อยให้หลุดมือเลยอ่อนใช่ไหม
อืม
โอ้
ถูกต้องครับ
ครับ
ชมเกินไปแล้วค่ะชมเกินไปแล้ว
เอาเขาพวกเดียวกันก็ไว้กันหน่อย
เราดันเราดัน
เดี๋ยวไม่มีใครชม
เออเดี๋ยวไม่ใครดูนะครับ
ดันคนใกล้ตัว
เออดันคนแก้ตัวไงอ่ะไปดูวันนี้มีอะไรบ้างครับเมนูวันนี้ทำอะไร
จะทำอะไรให้กิน
เอาแบบเมนูง่ายๆตามสไตล์ตชดเนาะ
ครับ
ซึ่งก็
สุขภาพได้ไหม
ได้อยู่
สุขภาพด้วยนะ
มีโปรตีนนะ
อุ้ย
เพราะว่าเขาเป็นผู้บังคับหมวดแพทย์นะเขามันต้องแบบ
มันต้องได้โภชนาการ
สุขภาพเออได้โภชนาการด้วยแต่ว่าความสะอาด
ได้โภชนาการครับ
ให้หกสกปรกให้สิบ เฮ้ยอะไรให้หกสกปรกให้
จะพยายาม
เออ
สิบครัวเราครัวแนวหน้านะครับ
เออ จะพยายามให้สะอาดที่สุดเนาะ
อ่า
ครับผมก็
ครับเมนูเมนูอะไรครับ
วันนี้จะทำไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ
ไข่เจียวทรงเครื่อง
ไข่เจียวทรงเครื่อง
อย่าเสียเวลา
หิว หิวแล้ว
หิวแล้วนะฮะ
เชิญเลยครับผู้กอง
ค่ะ
ครับก็อุปกรณ์มีอะไรบ้างครับผู้กองวันนี้ข้าวอะไรนะไข่อะไรนะ
ไข่เจียวทรงเครื่องค่ะ
ไข่เจียวทรงเครื่อง
ไข่เจียวทรงเครื่อง
แสดงว่าเครื่องต้องเยอะนะ
เราเอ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 าเท่าที่เราหา
ตามที่เห็น ตามที่มี
อ๋อก็คือก็คือว่าเหมือนก็ตามรายการเรากับข้าวแนวหน้า
ได้ ใช
เวลาอยู่ฐานอยู่ดอยเหมือน
่
อี พี ที่แล้วที่ผู้กองวิรันมาเนาะ
ใช่มัน ใช่ค่ะ
ก็
วัตถุดิบตามที่มี
มีบางอย่างก็ รายละเอียดตามที่มีครับเชิญเลยครับผู้กอง
เอาที่หาได้
อันดับแรกไข่นี่ไข่ไก่ป่าแล้วเนี่ยทำไมลูกน้อยจังเนี่ย เอา
อันดับแรกต้อง
ไข่เพราะว่าไข่เจียวขาดไข่ไม่ได้นะครับ
มีไข่ค่ะ
ขาดไข่ได้ไหม ไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นไข่เจียว
ใช่ค่ะ
อ๋อถูกต้องถูกต้อง
โอเคแล้วก็มี
พี่ว่าเราไม่น่าทำรายการอาหารหมด
แครอท
ทำรายการอะไรดีครับ
สิบแปดบวก
ตัดไปตัดไปเอาต่อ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 
ต่อไม่เอาไม่เอาไม่เอาต่อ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 
โอเคอ
ยังัมี
นนี้เครื่องของเราก็จะมี
อันนี้
หัวแดงแล้วก็แครอทนะคะที่เรา
แครอทเออ
อ๋อ
หาได้เนาะ
ที่เราหาได้
เออที่เราหาได้
ที่จริงขุดมาตั้งแต่ที่ที่แล้วนะแครอทมีหัวหนึ่งแต่อาทิตย์นี้มันเหลือแค่ นิดเดียว
กล้องครับอินเสิร์ตมาดูเร็ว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 
เดี๋ยวนี้กล้องไม่ได้เดินแล้วนะ เพราะว่าสิบเจ็ด Pro Max ไง
อ๋อสิบเจ็ด Pro Max
มันซูมได้
สีส้มคอสมิกซะด้วย
เนี่ย รู้จักกับตุ๊เจ้า
ตุ๊เจ้าตุ๊เจ้าคือใครครับ
โฆษณาให้ไอโฟน
พระพระถ้าเป็นภาษาเหนือเขาเรียกตุ๊เจ้า
ตุ๊เจ้า อ๋อพระ ตุ๊เจ้าอ๋อเป็นผู้หญิงใช่ไหมครับตุ๊เจ้า
ครับ อ๋อเป็นผู้ชายครับแต่ว่าแต่ว่าถ้าสีกาเรียกอะตุ๊เจ้า
เจ้า อ๋อเป็นผู้ชาย ตุ๊เจ้าอ๋ออย่างนี้นี่เอง
ตุ๊เจ้า
เงียบกริบเลยนะครับ
นี่นะเสียงจิ้งหรีดในป่าเสียงจักรจันทร์ในป่านี่จิ๊ดจิ๊ดแล้วนะอืมมันมันตามหน้าตายจริงนะอ่อนพี่วะ
ได้ยินเสียง ทำไมครับ
ก็ดูขนาดซอยเขายังซอยสวยเลย
อือหือ
ยกพวกเดียวกันเราพวกเดียวกัน
เออวางจริงๆเดี๋ยวจะไม่มีคนชมเนาะ
ไม่ก็อยู่ที่บ้านกับสามีก็ชมบ่อยอยู่มั้ง
แน่นอนค่ะ
ที่รักครับอยากมีเหรอ
แซวแซว
<laughs>
ก็แซวเออก็
หัวกันไป
ที่เห็นแบบนี้ก็คือสนิทกันนะครับไม่ใช่วันละลาบละล้วงผู้กองผู้หญิงเขาไม่ใช่นะครับก็สนิทกันทำงานด้วยกันมาเยอะนะครับตั้งแต่สมัยอยู่ไหนนะเรา
หืม
ที่ทำงานร่วมกันอะสมัยไหนนะ
เวียดนาม
โอ้โหไปรบอยู่เวียดนามสี่ปี
สองปี สี่ปีหลับตาเดินยังเดินถูก
งู อันนั้นผู้กองงานหรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่คนละผู้กองคนละผู้กอง
คนละคนกันเออโอเค
อี พี นี้สนุกอ่อน ก็ อี พี นี้ดังว่ะ เออข้าวข้าวข้าวจะไหม้แล้วข้าว
อ๋อเดี๋ยวผมจะ เรียกเรียกน้อง
แรกๆนี่ไอคนนี้นี่เรียกมาขายหน้าตานี่เด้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 หน้ามองกล้องหน่อยอี มันเป็นงานเลย ก็
วางวางวาง
น้องแรกก็จบจบที่ไหนระวังระวังร้อนนะครับ
วางข้างบนเราปล่อยเลยวางข้างบนแล้วปล่อยเลย
จบจบที่ไหนมาเนี่ยมายืนมาคุยกันก่อน
ให้พี่สัมภาษณ์ก่อนเร็ว
เดี๋ยว
ไปดิ
จบจบจากที่ไหนนะ
ไปไปนู่นไปนู่น
มาฝั่งนี้ดิ เดินตัดกล้องตัดไปมาจบจากที่ไหนนะ
จบจากกฟหกครับ
กมหกเดี๋ยวใครอยากรู้น้องแรกเดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพามาให้รู้จักเขามีความสามารถมากเลย เนาะ อี พี ต่อไปเจอกันเออไปกลับมาชมผู้กองคนสวยต่อน้ำปลานี่ใส่เยอะไหมครับ
เอาตามขนาดไข่อะค่ะ
แล้วแต่ชอบ
ถ้าไข่เยอะก็ใส่เยอะ
อ๋อ
แต่เราเน้นไม่กินเค็มไงคะเอาแบบพอดี
เนี่ยว่าแล้วผบหมอแพทย์โภชนาการต้องได้
โภชนาการต้องได้โภชนาการต้องได้
เดี๋ยวดูก่อน
เนี่ยขนาดบอกกินเค็มมาที่เติมหมอ
เรียก รอบสอง ใส่สองรอบ
เมื่อกี้คือใส่น้อยไปไง
อ๋
อ๋
กลัวกลัวเดี๋ยว
อ
อ
มันจะจืด
ก็นึกว่า ไม่กินเค็มใส่สองรอบเนี่ยอันนี้อะไรดิ
โภชนาการ โภชนาการ
ผงชูค่ะ
ผงนัวผงนัว
อ๋อ อูมามิ
อูมามิ
ไม่ทันใจกะ
อยู่ไหนอะ
เอาแบบปาดไหมปาดปาดซองใหญ่ๆได้ไหม
อ๋อมันนิดนึง
ไม่ออกโคนนปาดให้กองเลย
นิดนึงนิดนึง
อันนี้ตีไข่หรือคนไข่
คนรอค่ะ
คนรอแต่ถ้าว่าไม่ตีไข่นี่จริงใช่ไหม
ไม่ใช่คนละตีครับ
อ๋อคนละตี โอเค ตั้งแต่ อีพีก่อนแล้วนะ
เธอก็พูดซะ
ยอกยอกยอก
ตั้งแต่ อี พี ก่อนแล้วนะ
ผมร่วงกันตั้งแต่ตอนนั้นนะฮะ
เดี๋ยวก็ ที่บ้านนะครับถ้าผู้ชมทางบ้านนะครับถ้าถ้าเกิดว่าจะเอาไปทำตามเนาะก็อย่างที่ผู้กอง น้องเมนได้บอกไปนะครับก็ รู้ว่าชอบกินเค็มแต่ไม่ควรให้มันเค็มมากนะครับเพราะว่าสุขภาพด้วยเนาะว่าเดี๋ยวนี้เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์คนที่ว่าเป็นโรคไตเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นไหม
เยอะขึ้นนะคะ
เยอะขึ้น
เดี๋ยวนี้คนฟอกไตเยอะ
คนไทยชอบกินเค็ม
ขึ้นมากขึ้นเลยค่ะ
อืมเพราะคนไทยชอบกินเค็มนะครับ
พี่ก็ชอบกินเนี่ย
ตั้งแต่เรียนเป็นกินเค็มมาตลอดครับ
หมายถึง
ไม่เอาไม่เอานี่ตัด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 นี่ตัดตัดตัด
เออพูดถึงว่าถ้าเราอยู่ในป่าเนี่ยเราถ้าเราโดน อะไรนะงูกัดเนี่ยเราต้องทำไงงูกัด
อ่างูกัดมันต้องมันมันตับนี้ละมันต้องตับนี้ละ
งูกัดถ้าสมมุติเราโดนงูกัดแขนเนี่ย
จริง
เอองูกัดแขน
เราต้องเอาเชือกรัด
รัดตรงไหน
ใช่รัดเหนือแผลค่ะ
เพื่อไม่ให้พิษ
แล่น
เข้าสู่หัวใจ
หัวใจอ่าแล้วถ้างูกัดที่แก้มเอาทำไงครับ
โอเค เอาเชือกรัดคอครับ
รัดคอให้แน่น
ไม่ใช่
ครับ
ก็
ค่ะ
การพิษแล่นเข้าสู่หัวใจ
พิษแล่นตามหัวใจ ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่แล้วค่ะ
จะตายก่อน
ใช่
แล้วมีมีวิธีการไหมครับเอออันนี้อันนี้ฝากไปถึงผู้ชมนะมีวิธี
อันนั้นจะตายก่อน
ถ้าโดนงูกัด
การไหมแบบกัดตรงที่บริเวณใบหน้าอะไรเงี้ยเพราะมันรัดคอไม่ได้ไงผู้กองต้องทำยังไง
ใช่ ถ้าถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นจริงเนาะ
แบบ
เราไม่ควรจะไม่ต้องเอาอะไรรัดคอรัดอะไรนะคะ
อ๋อ ครับไม่ต้องรัด
ไม่ต้องรัดนะฮะ
<laughs> ไม่ต้องรัดเพียงแต่ว่าเราต้องอยู่ให้นิ่งที่สุดเนาะแล้วก็ไม่ต้องไปแบบแตะอะไรกับเขาเยอะเพียงถ้ามีผ้าเนาะให้กด
ครับ
เอาผ้าค่ะ กดตรงแผลไว้ก่อนเท่าที่ทำได้
ขยับตัวให้น้อยที่สุด
โดยที่ ใช่ค่ะ
นั่งก็ได้นอนก็ได้ยังไงก็ได้แต่ต้องให้นิ่งที่สุด
โดยที่แบบ จริงๆควร ถ้ามันไม่ให้เข้าสู่หัวใจเนี่ยมันควรจะนอนเนาะ
นอนราบ
เออนอนราบแล้วก็หาคนช่วยแหละ
อืม ทำไมเขาไม่เอาหัวตั้งวะ
ไม่ให้มัน
มันจะได้ไม่แล่นเข้าสู่หัวใจไง
ไม่ได้จะตายก็เลือดลงหัวก่อน
อ๋อ ก็แนะนำให้นอนนะครับอันนี้ฝาก
นิ่งนิ่งนิ่ง
นิ่ง
ให้ให้นิ่งที่สุดดีกว่าค่ะเนาะ
ให้มันนิ่งที่สุดแนะนำเป็นท่านอน
แล้วแล้วที่เห็นในหนังจีนอ่ะดูดดูดพิษออก
อ๋ออะดูดพิษนี่อย่านะคะอย่าหาทำเนาะ
อ๋อ
อย่าหา
อย่าหาทำด้วยอย่าหาทำ
เอออย่าหาทำนะคะอย่าหาทำนะ
อย่าหาท
ด้วย
เพราะว่ามันไม่มันไม่ได้ช่วยให้อาการมันดีขึ้นเนาะแล้วมันยังส่งผลเสียกับคนที่มาช่วยเราอีกต่างหากนะคะไม่ต้องไปืดูดพิษให้กัน
ครับ อ ม
ำบางทีปากอาจจะสกปรกก็ได้เนาะเรา
เนาะเราไม่ใช่สิ ไม่ใช่
ไอ้สกปรกไม่เท่าไหร่หรอกเป็นแผลนี่ดิ
เราไป ดู
ใช
เออ่
ถ้าดูดพิษมาพิษมันก็จะมาเข้าที่คนดูดนี่
คนเราก็จะ เออพี่ก็เข้าอีกคนนึงเนาะ
อืม
จากผู้ช่วยเหลือจะกลายเป็นผู้ประสบภัยแทน
ใช
ครับถูกต้อ่งอันนี้อันนี้ต้องสองเลยอันนี้ ครับก็ฝากไปถึงไอ้ท่านผู้ชมนะครับก็เหมือนเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะที่รายการเราเอามาฝากไม่ใช่มีแค่ทำกับข้าวนั่งคุยโม้กันไม่ใช่นะครับก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้ท่านผู้ชมได้ รับทราบกันรับรู้กันนะครับก็คือถ้าโดนงูกัดเหมือนที่น้องคนบอกบริเวณ
ที่สูงหน่อยอ่าใบหน้า
บริเวณใบหน้าศีรษะหรือลำคออะไรก็ช่างเถอะ ไม่ต้องรัด
ให้ นอนราบให้นิ่ง
อ่าให้นอนราบให้นิ่งนะครับเพราะว่าการขยับตัวมากๆเนี่ยจะทำให้เลือดเนี่ยไหลเวียนเร็ว
มันก็จะเข้าสู่หัวใจได้เร็ว
แล้วก็จะเข้าสู่หัวใจได้เร็วนั่นเองนะครับ
พิษก็จะเข้าสู่หัวใจไปแล้วเราก็จะเสี่ยง
โอเค ครับแต่ตอนนี้หิวแล้วครับ
เอา
ครับ
ครับหิวแล้วครับข้าวก็สุกแล้วนี่
โอเค
เพราะข้าวเราหุงไปแล้ว
แล้วเราต้อง
ไม่ใส่น้ำมันหรอ
ยังไงต่อครับ
ใช่เราจะใส่น้ำมันก่อนนะ
ใส่น้ำมันก่อน โอ้โหสุขภาพจริงๆอยากให้กล้องได้ดู ดูไข่เจียวคุณหมอ
อาจจะไม่ได้นะฮะ รถดับเพลิงแต่พร้อมนะครับ
ดู อยากให้กล้องได้เห็นนี่ครับไข่เจียวคุณหมอนะครับ ดู
เพื่อสุขภาพ
คือที่ที่บางคนอาจจะสงสัยว่าเออทำไมเรียกผู้กองว่าคุณหมอนะครับคือว่าที่เป็นตชดเราเนี่ยใครอยู่หมอแพทย์เนี่ย
เรียกหมอหมด
เรียนจบพยาบาลเขาเรียกหมอหมดนะครับ
เรียกหมอหมด
เราก็เลยนี่ถ้าเปรียบเสมือนกับหมอใหญ่ หมอใหญ่อยู่หมอแพทย์
หมอหมดเหลือแต่ไม่หมอใช่ไหมคะ
ไอ้ยะ
อะไรครับเนี่ยหลังกล้องส่งมาตลอดเลยหลังกล้องไม่ส่งมาตลอดเลย
ส่งแล้วเงียบเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวรอบหน้าน่าจะต้องเชิญ
น่าจะต้องเชิญละ
อืม
โอเค
นายต้องเชิญเฮ้ยคนนี้เขาก็ไม่ธรรมดาหลังกล้องเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง แต่
ตั้งแล้วนะ
เชิญเลยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ๊บไว้ก่อน
หมายถึงขนาดตัวเหรอคะ
โอ้สะดุดเลย สะดุดเลย
อำตัวเองก็เป็นเหรอของเรา โอเคฮะไอเตาเรามันจะเป็นเตาถ่านครับก่อนเดี๋ยวผมช่วย เนี่ยเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะถ้าเวลาเป็นเป็นเตาแบบนี้นะครับแนะนำให้เอาที่จับ มาไว้อย่างนี้
อ่า
เพราะว่ามันจะได้ไม่ร้อน
โอเค
เอาไว้อย่างเงี้ยมัน ไฟมันลนแล้วก็มันจะร้อน
โอเค
ดูแลอย่างดีที่คนก่อนนี่ไม่มีเลยนะฮะ อี พี ที่แล้วไม่มีเลย
ไม่ใช่ก็เขาเป็นผู้หญิงไงบอบบางไง
อ๋อ โอเคครับ
มือน้องนี่สุกเลยนะคะ
เดี๋ยวเรารอน้ำมันเดือดนิดนึงเนาะ
น้ำมันโมโห
ใช่
มันเดือดก็เล่นๆนะห้าบาทสิบบาทเอาไปก่อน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 
ทดสอบก่อน ทดสอบก่อน
ไอ้หลังกล้องนี่ยิ้มใหญ่เลย
ยัง
ยังนะครับเพราะว่าไฟมันจะดับอยู่แล้วเนาะ
ยัง โอเค ยังหมายถึงว่ายังไม่เพิ่มไฟอีกเหรอ
ยัง
เราจะบอกว่ายังไม่เพิ่มไฟอีกเหรอ
อ๋อ อ๋อให้เพิ่มไฟเออก็ไม่พูดแหละ
เฮ้ยแต่มันมีไฟอยู่
มันมีอยู่แล้วแหละพี่คนมีไฟตลอด แต่ใกล้จะหมดแล้วแหละโดนพุ่มกับด่าบ่อยอุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ยิน โอเค ว้าวไข่เจียวทรงเครื่องของผู้กองน้องเบน โอ้โหแค่เอาลงนี่กลิ่นหอมขึ้นมาเลยนะ แบบ
กินหอมไข่
กลิ่นอะไรคะหอมควันหรือหอมไข่คะ
หอมแก้มได้ไหมงั้นอ่ะอีไม่ได้ตัดที่ตัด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 สิบแปดบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอาสิบแปดบอกเดี๋ยวเยาวชนดูไม่ดีไม่ดี แต่เยาวชนไม่เท่าไหร่หรอกเมียที่บ้านดูปัญหากัน
ใช่
เดี๋ยวสามีผู้กองขังละเดี๋ยวขังแล้วก็อีพีหน้าไม่ได้มาละ อันนี้ไข่ข้อหรือไข่เจียวครับไข่เจียวเนาะ
จะพยายามให้มันเป็นเจียวเนาะ
อ๋อ อี พี ที่แล้วอี พี อี พี ก่อนพวกผมทำกันเองทำใส่ฝาหม้อสนาม แต่ทีนี้ <laughs> คือตอนแรกจะเอาเป็นไข่เจียวเนี่ยแหละ ลืมน้ำมันแบบทีนี้ ก็เลยเป็นไข่ตุ๋นเลยนะเป็นไข่ตุ๋นไม่ได้เอาเอาไปอังไฟอ่ะ
แล้วพี่ทำยังไง ศูนย์แทน
อืมอันนี้ออมเล็ตแล้วนะคะหมอ
เฮ้ยแต่ก็ได้อยู่นะได้อยู่
อืม
นี่ถ้าคุณผู้ชมถ้ากลิ่นมันทะลุออกไปได้นะ
สวยสวย
บอกเลยโคตรหอม
อืม
อีพีที่แล้วก็พูดอย่างนี้
ไม่ไม่เฮ้ยอันนี้จริงโคตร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 หอมเลยอ่ะนั่งตรงเนี้ย
อ๋อ โอ้หอมหมายถึงหอมไข่เจียวเหรอครับ
หอมผู้กอง ไม่เอาไม่เอามานี่ไม่เอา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 มาตัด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 
ผู้กองบอกว่ามาครั้งเดียวนะคะต่อไปไม่มาแล้วอ่ะ
เอ๊
โอ้ยสุกแล้วเหรอ
ถูกแล้ว
อืม หอมโคตรโคตรเตรียมอุปกรณ์เลยหิวข้าวแล้ว ระวังมือครับผู้กอง นี่ที่ยิงให้ผมจับให้ก็ได้นะมันร้อนไง ว้าวน่ากินมากเลยอันนี้หุงข้าวเราเราหุงไปแล้วนะครับก็อย่างอย่างที่ อี พี แรกนะครับที่ได้สอนไปใครยังไม่ได้ดูกลับไปดูได้ที่ช่องวุ่นวุ่นวัยรุ่นชายแดน Channel นะครับก็ ก็ไปดูได้นะครับวิธีการหุงข้าวแบบนี้นะทำไมต้องใส่ถุงอะไรยังไงไปดูที่ อี พี แรกกันได้นะครับ
เอาละเอาละ
เอาละ
อันนี้เราเตรียมมาแล้ว กินข้าวน้อยนะผู้กอง
เอาราดเอาราดเลยไหม
เอาโปะเลยเหรอ
ดีไหม
เอาวางใบตองไหมอ่ะ
โอ้ยเนื้อโปเลยเนี่ย
เนี่ย
มีมีป้อนได้ไหมป้อนครับ
โอ้โหผมกำลังจะชง
มันมีอันเดียวอะเนาะมัน
ผมกำลังจะชงใช่ไงมันมีเหลืออยู่อันเดียวครับอุปกรณ์
เออ ปกติเขากินกันสามจานอะไรเงี้ยอันนี้เอามาอันเดียว
ไม่เป็นไร
มันก็ต้องป้อนละเสียขนาดนี้
ก็แบ่งกัน
เสี่ยงชีวิตก่อนเลย เสี่ยงชีวิตก่อนเลย
โอเคค่ะ
เอ๊หลังกล้องยิ้มนะครับเหมือนจะหิวกันนะฮะหลังกล้อง
โอเคครับ นี่กินมันสุดยอดจริงๆกินมันอะ
เหมือนจะหิวกันนะฮะเหมือนจะหิวกันฮะ
แล้วไปนั่งกินที่โต๊ะไหมเสร็จแล้ว
อ่าโอเคครับเชิญครับ
เอาเดี๋ยวเชิญที่โต๊ะดีกว่าครับไป
ขอหน่อย
ลงเถอะให้
ร้อนนะพี่
ไม่เป็นไรครับผมทนได้ครับ
<laughs>
อ่ะโอเค
อ้าว
โอเค
เสร็จแล้วนะครับสำหรับไข่เจียว
ส่งเครื่อง
ทรงเครื่อง
ส่งเครื่องนะครับก็ก็ถ้าอยู่ที่บ้านเนาะไม่รู้จะทำอะไรกินถามว่ารายการเราเนี่ยมันจะหวือหวากว่ารายการอื่นไหมมาทำไข่เจียวอะไรอย่างงี้มันก็ไม่หวือหวาแล้วครับแต่ว่ามันเป็นเมนูที่ว่าน้องๆหนูๆที่ติดตามช่องพวกเราอ่ะก็
ทำกินเองได้
ทำกินเองได้ก็อะไรเหลือในเตียงก็เอามาใส่เอามาใส่เข้าไปนะครับแต่ไม่แนะนำที่ว่าเอาอาหารหมดอายุมาใส่นะมันเหลือมันเหลือจริงแต่ว่ามันหมดอายุแล้วดูด้วยนะครับดูด้วย
ท้องจะเสียเอานะฮะ
อ่าท้องจะเสียเอาเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้หมอแบบนี้นี่
นี่
ถ้ามีซาวนี่
โอ้โห
อ่ะเดี๋ยวเราชิมกันเลยครับ ว่า
ค่ะ
รสชาติ ก็ไม่เคยกินเหมือนกันนะไข่เจียวที่ว่าน้ำมันน้อยขนาดนี้ ไม่สุขภาพจริงๆ
ไม่ เราเออเราเน้นสุขภาพจริงๆเราไปใส่น้ำมันเยอะ
เออ สุขภาพจริงๆผม ก็ไม่ดราม่ากันนะครับว่าเออใช้ผู้กองมาทำกับข้าวให้
ไม่ใช่นะ
จะให้ สิบเอกกินอย่าดราม่านะครับคือ ผมสองคนเนี่ยดำเนินรายการนะครับถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมอยากมงกุฎครอบดาวนั่นแหละนี่อันนี้เขาไม่ให้
แต่เขาไม่ให้
โอเคครับขอบพระคุณครับ
ลองชิมดูค่ะ
เดี๋ยวให้เจ้าของเขากินก่อนไหม
จะจะจะรอแบบตักใส่ปากแบบพร้อมกันเลยฮะ
ชิมพร้อมกันดีกว่าค่ะ
มา มันถึงเวลาที่กล้องแล้วเดี๋ยววันนี้ไม่ต้องอินเสิร์ตหน้าผมนะครับขออินเสิร์ตหน้าผู้กอง แบบสวยๆเลย
มันจะอร่อยไหม
นะ อร่อยดม
เฮ้ยมั่นใจหน่อย
เออคุณเป็นคนทำอ่ะ
เอาแล้วนะ
หอมมากแต่หอมมากหอมจริงๆอืม อืม แมวพี่ยังไม่ได้กินเลยแต่หอมหอม
อื ม
นี่ดมละหอม
เหมือนหน้าตาเหมือนหน้าตาครับ
เออสวยหน้าอร่อย
อะไร
<laughs> หน้าอร่อยอยู่อันนี้ตัดนะตัดนะแมวเนี่ยสิบเอ็ดบวกแมวแมว
ไหนบอกตัดแม่งเอาลงทุกอันเลย
อืม เฮ้ย
มันได้อยู่นะ
อ
เคล็ด
ร่อย
เคล็ดลับอยู่ตรงไหนรู้ไหมก่อน
อยู่ตรงไหนครับ
ใส่น้ำปลาสองรอบครับ
<laughs> อืม
ครับหรือใส่น้ำปลาสองรอบ
แต่รอบเดียวมันจะ
ไม่
อ่ามันจะจืดไป
ค่อยๆค่อยๆใส่เขาเรียกว่าค่อยๆใส่
ใช่เราไม่ได้ใส่แบบ ทีเดียวไง
อืม
แต่อร่อยยังวะ เดี๋ยวว่าพี่หิวอีกแล้ววะไม่หิวทุก อี พี เลยวะเนาะ หิวทุก อี พี เลยอ่ะ อืมอร่อยจริง ก็
ให้กองฝากอะไรหน่อย
อ่าช่วงท้ายรายการนะครับก็ ให้แขกรับเชิญได้ฟังหน่อยถึง ไอ้ได้เด็กๆหนูๆที่แบบ มีความฝันเหมือนผู้กองที่อยากเป็นพยาบาลตำรวจก็ดีอยากมาเป็นตชดก็ดี ก็ให้ผู้กองฝากนะครับ
ค่ะก็ฝากถึงน้องๆนะคะที่กำลังสนใจไม่ว่าจะเรียนพยาบาลตำรวจก็ดีหรือว่าอยากมาเป็นตชดก็ดีเนาะก็อยากให้น้องๆตั้งใจเรียนตั้งแต่ตอนมัธยมนะคะเพราะว่าความรู้พื้นฐานในตอนมัธยมอ่ะสำคัญมากๆนะคะในการสอบไม่ว่าจะเป็นการสอบแบบคัดเลือกคัดเลือกแบบยื่นคะแนนเนาะหรือว่าสอบแบบ ภาคสนามเองเงี้ยค่ะก็อยากให้มีความตั้งใจนะคะมีความอดทนเนาะในการ เรียนในการอ่านหนังสือนะคะเพราะว่าช่วงเข้าใจเลยช่วงม หก เนาะมันจะเป็นอะไรที่แบบค่อนข้างเคว้งถ้าเพื่อนอะมีที่เรียนหมดแล้วแล้วเราไม่มีที่เรียนเงี้ยค่ะก็อยากให้น้องๆว่าไม่ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจคือ เราอะให้ตั้งใจไว้ที่เราก่อนเนาะว่าเรามีจุดมุ่งหมายอะไรถ้ายังหาไม่เจอก็ค่อยๆ ปรึกษากับครอบครัวปรึกษากับเพื่อนพี่น้องหรือแม้แต่ เดี๋ยวนี้โซเชียลมันค่อนข้างเยอะนะคะเราสามารถ search ดูได้ว่าเรามีความสนใจด้านไหนถนัดด้านไหนเนาะแล้วก็พยายามศึกษาเรียนรู้ในเรื่องที่เราตั้งใจจะมาสอบจะมาเป็นเนาะอาชีพในอนาคตของเราอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างแบบอยากมาเป็นพยาบาลตำรวจเนี่ยค่ะก็มีเปิดสอบทุกปีค่ะรุ่นหนึ่งก็
อืม
รับแบบอาจจะไม่เท่ากันเนาะสมัยสมัยอย่างของพี่เนี่ยก็คือรับแค่หกสิบคนเจ็ดสิบคน
ทั้งประเทศนะนะ
ค่ะ
ทั้งประเทศนะนะลำหกสิบคน
ทั้งใช่ค่ะหกสิบหรือเจ็ดสิบคนต่อรุ่นเนี้ยค่ะ
โอ้โห
ช่วงช่วงที่ยังเรียนอยู่นะคะพี่ ก็ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ค่ะณปีปัจจุบันเนี้ยเขายังรับแบบประมาณนี้ต่อรุ่นอยู่ไหมก็ สามารถไป search ดูได้เนาะตามหน้าเพจของวิทยาลัยพยาบาลตำรวจนะคะ
ครับ
วิไลพยาบาลตำรวจ
หรือ อ่าถ้าอยากมาเป็นตชดอย่างเราก็คือจะมีสอบเนาะมีเปิดสอบนักเรียนนายสิบนะคะที่เร็วๆนี้ใช่ไหม
ครับก็
เออจำนวนหลายอัตราอยู่หลายร้อยอยู่เนาะ
ติดตาม ติดตามที่ Police Admission ครับ Police Admission เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานขึ้นให้ด้านล่าง
ใช่ ค่ะ
ล่างโต๊ะ
ก็
ขึ้นหน้าโต๊ะ
ไม่ไม่ครับล่างข้างใต้
ให้สู้
ข้างใต้ข้างใต้เหรอ
ใต้ description อ่า
ครับพูดดีมากเลย โอ้เป็นแขกรับเชิญที่พูดดีมากเลยนะครับ
ก็ตามหาความฝันให้เจอแล้วก็ตั้งใจทำมัน
ครับ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตัวเองคิดด้วยแล้วกันนะครับ อ่าสปอนเซอร์ถามหาหน่อยแม่สปอนเซอร์หลาย อี พี แล้วนะสปอนเซอร์ไม่เข้าเลยอ่ะซื้ออย่างเดียวอ่ะ
ไม่ไม่มีมาเลยอ่ะเนาะ
ๆอื
ขอสักหน่อยก็
อืม
ม
ดีเนาะเจ้าสองเจ้า
ก็เข้ามาเครื่องครัวอะไรก็เอามามุงไม่น้ำกะปิน้ำปลาเข้าได้หมดเลยนะครับก็
ครับผม
ไม่ได้เข้าส่วนตัวนะครับก็ส่วนหนึ่งก็พวกเราทำเกี่ยวกับสังคมด้วยนะอย่างที่เราไปปีก่อนๆนะผู้กองนะที่ว่า
ใช่
อ่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงก็ดีอะไรก็ดีเราก็พยายามอ่าก็เราเอาอะไรในส่วนนี้แหละ
ใช่ไปบริจาค
ส่วนที่พวกเราทำนี่แหละก็เอาไปจุนเจือตรงนั้นนะครับก็สำหรับ
ไม่มีเข้าตัวเองเลย
น้องๆที่อยู่ตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับก็เป็นโรงเรียนตชดก็ดีถ้าเกิดสนใจบริจาคหรือว่า มีความประสงค์จะช่วยเหลือในด้านต่างๆ ก็ติดต่อเข้ามาได้ที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสาม นะครับ ก็
ความช่วยเหลือ
ก็ความช่วยเหลือนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ขอลากับผู้กองสวยๆไปก่อน อี พี ต่อไปเดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าใครจะมาเป็นแขกรับเชิญจะสวยแบบคนนี้หรือเปล่า หรือว่าจะแปลกไปคนนี้ มาติดตามชมกันได้นะครับ แต่ก็อย่าลืมกดไลค์นะกดไลค์นะ
กดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยนะครับ
ครับ
พวกเราช่อง
วุ่นวุ่นวัยรุ่นชายแดน Channel ครับ
สำหรับวันนี้ก็
ขออนุญาตลาไปก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
ตริงตริงตริง
โอ้โห